สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่แต่ข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้รับดูดวงเพิ่มอีกห้าคนนะคะทุกคนเราเพิ่มจำนวนขึ้นมาอีกห้าคนนั่นเองนะคะใครนะคะมาก่อนได้ก่อนจองคิวล่วงหน้าก่อนนั่นเองนะคะเรารับเพิ่มอีกห้าคนเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะมาค่ะตอนนี้ add ไลน์ตามนี้เลยนะคะถ้าใครอยากจะดูดวงกับแม่หมอตอนนี้ขอรับเพิ่มอีกห้าคนเพิ่มมาห้าคนเท่านั้นนะคะจะตัดจริงๆแล้วนะคะทุกคน นะคะแม่หมอเอาที่แม่หมอไหวนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้เช้านี้นะคะเป็นวันที่เก้าเดือนเก้าเพราะฉะนั้นได้เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวจริงของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่คือได้เวลานะคะเบนทวีช่องว่างระหว่างการเปลี่ยนแปลงของคุณเปลี่ยนแปลงก้าวใหม่ในชีวิตคุณเก้าเลขเก้าเดือนเก้ากำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใดได้เวลาการเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณสักทีนั่นเองนะคะนี่คือ original ตัวตนของคุณที่คุณจะได้รับนับจากนี้ไป นะคะคุณจะไปยืนในจุดไหนนะคะในชีวิตของคุณมาค่ะนะคะนี่คือได้เวลานะคะการเปลี่ยนแปลงตัวจริงของคุณสักทีวันที่เก้าเดือนเก้าและคุณกำลังจะได้ก้าวไปสู่จุดไหนของชีวิตคุณแบบแท้จริงนั่นเองนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ได้เวลาการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตคุณเพื่อจะก้าวไปสู่จุดที่ยั่งยืนและมั่นคงในชีวิตหรือจะก้าวไปสู่ในจุดไหนคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลง The Tower ได้เวลาการเปลี่ยนแปลงระเบิดคุณเห็นไหมคะนี่คือ The Tower การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อจะเกิดสิ่งใหม่ๆเห็นไหมคะเหมือนตอนนี้เหมือนคุณเป็นต้นไม้เป็นหน่อไม้หน่อไม้มันจะฝังรากแก้วอยู่ข้างล่างเสร็จแล้วมันก็จะพุ่งออกมาเป็นหน่อที่สวยงามนั่นเองนะคะเหมือนชีวิตคุณคุณจะมีการเติบโตนี่คืออะไรคะ Queen of Swords King of Swords นี่คือตำราเล่มใหญ่ของคุณด้วยความมานะพยายามของคุณคุณได้มีดาบวิเศษเหมือนคุณได้ขึ้นตำแหน่งใหญ่สูงสุดในชีวิตตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมตัวตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าก้าวใหม่ในชีวิตคุณเริ่มต้นแล้วคุณจะมีบารมีบารมีของคุณจะมากเหลือล้นบารมีของคุณ บุญภาวาสนาของคุณนำส่งให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ กว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันชงเชงนะคะ ถ้าไม่บุกบั่นฟันชงเชงก็ไม่ใช่ราชาถือดาบ เพราะราชาถือดาบจะเปรียบเหมือนแม่ทัพใหญ่นั่นเองนะคะ ต้องเป็นผู้นำเสมอ คุณเองก็เหมือนกันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานบารมีของคุณยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ โอกาสก้าวหน้าทางเรื่องการงานการเงิน ธุรกิจที่คุณสะสมมาบารมีที่คุณสะสมมาเนิ่นนานกำลังจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต แต่แน่นอนมันก็ต้องมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ได้ศึกษาก่อนนั่นเองค่ะมาค่ะ ตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต เมื่อมันมีการล้มมันก็ต้องมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาแน่นอนค่ะมาค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Moon ตัวตนของคุณยังมีความเป็นกังวลอยู่ คุณยังมีความอ่อมความยมนิดนึง แต่ความเป็นกังวลครั้งนี้เพื่อจะก้าวไปสู่แสงอาทิตย์แห่งวันใหม่เหมือนเช้าวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆมันกำลังจะผ่านไป สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากวันที่เก้าเดือนเก้า บางทีคุณอาจจะได้ออกจากงาน หรือธุรกิจของคุณมีปัญหามาเนิ่นนานแล้ว มันถึงเวลาจังหวะชีวิตของคุณสักที ดูเวลาตกฟากของตัวเองดีๆนะคะ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงดาวมาก ขนาดดาวพฤหัสหนึ่งปีเดินหนึ่งครั้ง ดาวพฤหัสยังเดินนะคะ หกเดือนแล้วก็เดือนตุลาคม ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ เดี๋ยวเราจะมาอ่านประจำเดือนให้นั่นเองนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้วันที่เก้าเดือนเก้าชีวิตคุณจะไม่มีความอ่อมความยมอีกต่อไป ถึงแม้ว่าตอนนี้เช้านี้คุณยังมีความอ่อมความยม ให้คุณกอดตัวเองรักตัวเองยิ้มให้กับตัวเอง ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขนั่นเอง <laughs> alert แบบแม่หมอนะคะ ทุกคนไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ให้คุณ alert อยู่ตลอดเวลา รักตัวเองอยู่อยู่ตลอดเวลา และเมื่อนั้นสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณยายแหลมจะไม่สามารถเข้ามาหาคุณได้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god The Devil นะคะ ระวังเรื่องพลังงานลบๆ เห็นไหมคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลง The Tower นะคะ เรื่องการงานของคุณ คุณติดขัดในเรื่องการงานนะคะ คุณแก้ไขไม่ได้ คุณอยากออกนอกกรอบ คุณเป็นคนคิดนอกกรอบ เมื่อคุณคิดนอกกรอบแล้ว ให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะตอนนี้วันที่เก้าเดือนเก้ามันคือการเปลี่ยนแปลงก้าวที่สำคัญในชีวิตคุณ ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมไม่ออกนอกกรอบ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเจอแสงสว่างสักทีคะ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนนะคะ ให้เดินออกมา ให้เชื่อและศรัทธาในตัวเอง ใครไม่เชื่อใจคุณไม่ศรัทธาในตัวคุณขอให้คุณศรัทธาในตัวเองแม้ว่ามันจะล้มลุกคลุกคลาน เชื่อเถอะว่าบุญของคุณมี ถ้าบุญคุณไม่มี คุณจะไม่ได้เจออุปสรรคปัญหา เพราะอุปสรรคปัญหามันทำให้คุณเติบโตและยิ่งใหญ่ในอนาคตนั่นเองค่ะต่อค่ะ ที่เขาบอกว่า เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือเบนทวี เบนทวีก็คืออะไรคะ ช่องว่างระหว่างมีการเปลี่ยนแปลงตอบโจทย์มากค่ะ ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมพร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก้าวไปสู่ระดับใหญ่หรือยังคะ นี่นะคะ นี่คือคุณเห็นไหมคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมานะคะ The Emperor สาม The Emperor นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณเห็นไหมคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบเบนทวีนะคะ ช่องล่างว่าช่องว่างระหว่างการเปลี่ยนแปลงนะคะ The Emperor นั่นเองนะคะ คุณจะมีการเดินทางธุรกิจของคุณเคยมีปัญหานะคะ เคยมีปัญหาหนักเลยแหละค่ะ แต่ตอนนี้เวลานี้มันคุณได้เข้าใจคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมีความล้มเหลว มันจะเป็นบทเรียนสอนให้คุณเป็นคนที่มีความรอบคอบมากขึ้น ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเป็นหัวหน้างาน คุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่คุณจะได้รับสิ่งใหม่ แน่นอน คุณจะต้องเจอปัญหาเข้ามาเพื่อให้คุณแก้ไขในจุดนั้น ให้คุณได้ตั้งรับบางคน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจการงานของคุณจะมีการเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าถ้าธุรกิจของคุณมีปัญหาตอนนี้ ให้คุณลุกให้เร็ว เพราะคุณจะได้ดีลงาน การเปลี่ยนแปลงฟ้าใหม่ประตูใหม่ของคุณเหมือนเช้าวันอังคารนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แปดนะคะ แปดค่ะ แปดไม้เท้า แปดไม้เท้า เมื่อคุณลุกขึ้นสู้ ธุรกิจการงานของคุณ คุณหวังที่จะให้ธุรกิจการงานของคุณมีการขยับขยาย คุณได้วางแผนเรียบร้อยแล้ว นับตั้งแต่วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าและนะคะ สี่เดือนนี้ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญเติบโตก้าวไปข้างหน้า นั่นเองนะคะ เหมือนวันที่เก้าเดือนเก้านั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วตอนนี้โอ้ทุกคน ทุกทุกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตก็ตาม หรือว่าเป็นคู่ครองของคุณมาคอย support คุณในเรื่องการงาน มาช่วยเหลือคุณในด้านการงานนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะได้มีคู่ภรรยา ภรรยาของคุณจะมาช่วยเรื่องการงาน มาดูเอกสารเรื่องการงานของคุณ แต่ถ้านะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะมีหุ้นส่วน อาจจะเป็นหุ้นส่วนชีวิต หรือว่าหุ้นส่วนทางด้านการงาน คุณจะได้ทำงานในโลกออนไลน์ มีโลกอีกใบหนึ่งให้คุณได้ทำธุรกิจการงานของคุณณช่วงเวลานี้จะมีชื่อเสียงจะมีการขยับขยายสาขา คุณไม่ได้ทำงานงานเดียวแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นั่นเองนะคะ มาค่ะ เซเว่นความลับอย่าไปเปิดเผยความลับให้กับใครนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ ถ้าคุณทำแล้วนะคะ มันประสบความสำเร็จแล้ว หรือมันกำลังจะประสบความสำเร็จ คุณก็อย่าเพิ่งดีใจออกนอกหน้า มีคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างควรควรปิดบังเป็นความลับ ยิ่งลับได้ยิ่งดีนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะมันจะนำพาให้คุณได้ทำงานเร็วขึ้น ยิ่งถ้าคนรู้มากก็มากคนมากความ มันก็จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาและที่สำคัญอย่าใจร้อนนั่นเองนะคะ ถ้าใจร้อนมันก็จะมีแต่เสียกับเสียต่อค่ะ ตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรอีกคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดคุณจะได้เจองานที่ท้าทาย งานนี้จะนำพาให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังตามที่คุณปรารถนา งานนี้เหมาะสมกับคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะได้รับงานไหนเจ้านายให้งานคุณหรือคุณเป็นเจ้านายของตัวเอง แล้วคุณเห็นโอกาสใหม่ๆทั้งเรื่องการงานที่มันจะนำพาให้คุณเจริญรุ่งเรือง แน่นอนงานนั้นมันเป็นงานเสี่ยงแน่นอนนะคะ เพราะมันขึ้นเจ็ด เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นงานใหม่ๆที่คุณไม่เคยจับให้คุณรับงานนั้นทันที ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของหรือเป็นแค่ ซี อี โอ หรือเป็นพนักงาน เมื่อหัวหน้างานเจ้าของกิจการมอบงานให้คุณให้คุณรีบรับทันที เพราะมันจะนำพาชื่อเสียงเงินทองมาให้คุณและครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ให้คุณรับงานนั้นเลย แล้วครอบครัวของคุณ คุณปรารถนาจะให้ครอบครัวของคุณมีความสุขใช่ไหมคะ ครอบครัวของคุณจะมีความสุขแน่นอนค่ะ Two of Cups ถ้าสำหรับคนมีคู่นะคะ ชีวิตนะคะของคุณเคยมีปัญหามาแล้ว ครอบครัวของคุณเคยมีปัญหามาแล้ว ตอนนี้เวลานี้พลังแห่งเลขเก้ากำลังจะนำพาให้คุณและครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ ลูกของคุณก็จะกลายเป็นเด็กดี Two of Cups ถ้าใครยังไม่มีแฟน ถ้าคุณอยากจะมีแฟน คุณจะได้แฟน ที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะได้แฟนที่มีฐานะดีกว่าคุณ นั่นเองเป็นถึงเจ้าของธุรกิจมีความมั่งคั่งร่ำรวย มีฐานะดีนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ฝันร้ายของคุณได้จบแล้ว นี่คืออะไรคะ นี่คือจัดเมนต์นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ นี่คือตัวตนของคุณคำอธิษฐานของคุณ คุณได้หลุดพ้น ดวงจิตของคุณ ดวงจิตดวงเก่าของคุณ หรือจิตใต้สำนึกของคุณ คำอธิษฐานของคุณ ได้รับพรจากพระเจ้าแล้ว ได้รับพรจากจักรวาล ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานคุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ ณ ช่วงเวลานี้ นี่คือคำอธิษฐาน คำขอพรของคุณ คุณขอสิ่งไหน ณ ช่วงเวลานี้สิ่งนั้นจะเป็นไปตามปรารถนา ไม่ว่าวันนี้คุณนึกถึงอะไรสิ่งนั้นก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังนั่นเองตั้งแต่วันนี้ไปชีวิตของคุณคำอธิษฐานที่คุณไปขอพรจากที่ไหนก็ตามคำอธิษฐานของคุณกำลังทำงานนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ The World โลกใบใหม่ของคุณ นะคะคุณจะมีความสุขความรุ่งโรจน์ในชีวิตโลกแห่งความสุขของคุณกำลังจะเกิดขึ้น The World นั่นเองนะคะทุกคนคะธุรกิจการงานของคุณคุณจะเห็นเส้นทางใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะเรื่องครอบครัวชีวิตคุณจะได้เดินทางเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปต่างประเทศบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนได้ทำงานธุรกิจสองธุรกิจในต่างประเทศได้ทำ relationship ยังไงคุณก็นะคะภายในสี่เดือนนี้บางคนอยู่ต่างประเทศแล้วธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะแต่บางเรื่องอาจจะมีปัญหานะคะอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือเรื่องบางสิ่งบางอย่างคุณได้ผ่านมาแล้วล่ะค่ะแต่ตอนนี้เวลานี้โลกใบใหม่ของคุณโลกแห่งความสุขความสดใสในชีวิตคุณกำลังบังเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนั่นเองต่อค่ะ แปด of Swords แปดกับเจ็ด เจ็ดกับแปด ในชีวิตของคุณถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะการงานเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องจิตใจสภาพจิตใจของคุณอะมันก็มีความสุขแต่มันสุขไม่สุดนะตอนนี้มันเหมือนคุณยังไม่ออกจากพ้นน้ำเหมือนคุณจมน้ำอยู่อะหายใจก็ไม่ได้อะไรมันดูอึดอัดยังไงก็บอกไม่ถูกจริงไหมคะถ้าคุณอยากหายจากความอึดอัดครั้งนี้วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้านะคะไม่ว่าตอนนี้คุณดูในวันไหนก็ตามให้คุณรู้ว่านะคะคุณปล่อยไปปล่อยปูซะ นะคะ ปล่อยปูปล่อยนกอะไรก็ได้ ชีวิตที่ติดขัดจะได้ไม่ติดขัดอีกต่อไปนั่นเอง แต่ถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆ คุณสวดมนต์ไหว้พระนั่นเอง การสวดมนต์ไหว้พระจะนำพาให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ มีแต่ความรุ่งโรจน์เข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god Oh oh my god Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ถ้าชีวิตคุณติดขัด วันนี้เป็นวันดี วันนี้เป็นวันดี พรุ่งคืนนี้ให้คุณนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าให้คุณแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรนั่นเองนะคะ นี่คือถ้าชีวิตคุณติดขัด ให้คุณนำธูปสาม ดอกเทียนสองเล่มนะคะ ไหว้พระพุทธรูปที่บ้าน แต่ถ้าคุณนับถือศาสนาอะไร ให้คุณสวดคาถาโตเสนโตของหลวงพ่อโตนะคะ เดี๋ยวเราจะนะคะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วคุณก็ไปสวดนะคะ ทำตามที่เราบอก สวดตามอายุโตเสนโตวรมธรรมเมนะนะคะ ให้เท่าอายุคุณ คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วชีวิตคุณจะได้ชีวิตใหม่ คุณจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ แต่การดึงดูดครั้งนี้เป็นการดึงดูดพลังงานที่ดีๆนั่นเองนะคะ สวดเท่าอายุคุณนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณอายุ สามสิบเจ็ด คุณก็สวดอายุเพิ่มอีกหนึ่งเป็น สามสิบแปด เหมือนอิติปิโสนั่นแหละค่ะ แต่อิติปิโสให้คุ้มครองเรา แต่ถ้านะคะโตเสนโตเนี่ยก็คือสวดให้ปัดอุปสรรคปัญหาออกไปจากชีวิตคุณ หรือใช้คำว่าพุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท อิติปิโสภควา อันนี้ปัดอุปสรรคออกไปจากชีวิตเราในช่วงเป็นวันเป็นวันคุณท่องทุกวันก็ได้นะคะ คาถานี้คือคาถาปัญหาปัดอุปสรรคปัญหาออกไปจากชีวิตเราแต่ละวันแต่ละวันนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วนี่คือ The Magician ความสุขของคุณที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตได้เลยค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นะคะ ทำตามที่แม่หมอบอกนะคะ แปดดาบแล้วไง แปดดาบเรารู้วิธีแก้ เหมือนคุณโดนกักขัง เหมือนคุณโดนคาถาเวทมนต์ที่ผูกพันกันไว้กับคู่จากอดีตชาติของคุณก็เป็นได้นั่นเองนะคะ เรารู้สึกว่าแบบนั้นนะ ในความรู้สึกเราเหมือนเป็นคู่จากอดีตชาติมาผูกมัดคุณไว้ คุณก็ไปตัดเวรตัดกรรมกับคู่อดีตชาติของคุณซะนะคะ แล้วคุณจะได้หลุดพ้นนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะโพสต์ในชุมชนให้นะคะ และนี่คือเป็นคู่จากอดีตชาติของคุณ แล้วคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นี่คือ Six of Cups ชีวิตของคุณครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ นะคะ คุณจะไม่ได้เจอรักครั้งเก่าแม้คุณจะนึกถึงแฟนเก่าหรือคำนวณคำนึงหาแฟนเก่าก็ตามนะคะ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัว ครอบครัวเราบอกเลยว่าครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุข คุณจะปลดล็อกสิ่งที่คุณไม่ปรารถนา สิ่งใดที่มันเป็นอุปสรรค พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท อิติปิโสภควา นั่นเองนะคะ นี่คือคาถาปัดอุปสรรคปัญหาออกไปจากตัวเราในทุกๆวันนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุข ถ้าคุณอยากมีเงินเดี๋ยวลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Ace นะคะ Ace of Swords ความสำเร็จมาด้วยความบากบั่น ถ้าคุณกำลังก่อตั้งธุรกิจกิจการ ธุรกิจกิจการของคุณมันเคยล้มโปรเจกต์ไปแล้วนะคะ นับจากนี้โปรเจกต์นั้นคุณได้รื้อฟื้น เอามาทำใหม่ เอามา renovate เอามาเอามาเปลี่ยนแปลงใหม่ เปลี่ยนรูปแบบแพ็กเกจ หรือว่ามา change เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมา renovate ใหม่นะคะ แล้วนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้มา ต้องบุกบันฟันชงเชงกว่าจะได้มา แต่ก็สำเร็จนั่นเองนะคะ นับจากนี้ สี่ เดือนหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขเพราะคำอธิษฐานภายในหนึ่งวันนี้ไม่ว่าคุณปรารถนาความสำเร็จใด คุณอยากมีชื่อเสียง คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนค่ะ เมื่อคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอย่าไปบอกความลับนี้กับใครเท่านั้นอีกค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณเตรียมตัวรับความสุขในชีวิตได้เลยค่ะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มันจะทยอย ทยอย ทยอยดีขึ้น นี่คืออะไรคะ นี่คือสี่ four of wands นะคะ สี่ไม้เท้า คุณจะมีความสุข คุณจะได้ไปงานรื่นเริงสังสรรค์ ไปเที่ยว ไปหลั่นล้านะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องครอบครัว บ้านต้องมีสี่เสา ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขแบบนั้นล่ะค่ะนะคะ ครอบครัวของคุณจะไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยอีกต่อไป จะมีแต่ความสุข จะมีรอยยิ้ม สี่เดือนนี้เป็นสี่เดือนแห่งความสุขของคุณนั่นเอง นี่คือสี่เดือน สี่เดือนบางคนนะคะ ภายในสี่เดือนนี้ เราบอกเลยว่าคุณอาจจะมีโอกาส ถ้าใครไม่ได้ไปต่างประเทศ คุณอาจจะมีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยนั่นเองนะคะ หรือบางคนอยู่ต่างประเทศแล้วอาจจะมาเที่ยวประเทศไทย หรือได้มีความสุขในธุรกิจการงานของคุณที่คุณได้วางไว้ แล้วคุณได้กลับมารีโนเวทใหม่อีกครั้งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Five of Swords โอ้โห นะคะ Five of Swords คุณต้องสู้ค่ะนะคะ ถ้าเป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณยมนะ Five of Swords มันจบคนมันจบแล้วค่ะ การที่คุณได้สู้อยู่คนเดียว คุณจะได้รู้ว่าใครอยู่เคียงข้างคุณเวลาคุณไม่เหลือใคร แล้วใครเดินออกจากคุณไป เวลาคุณไม่เหลืออะไร สิ่งนี้แม่หมอเคยเจอแล้ว แล้วแม่หมอก็ขอบคุณนะคะ ห้า ห้าดาบตรงนี้ เพราะว่ามันทำให้เราเป็นคนแข็ง เป็นคนให้เราเป็นคนเรียนรู้ผู้คน แล้วเราก็มามอบความสุข เมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยความทุกข์มันสามารถแก้ไขได้แล้วทำไมเราถึงไม่บอกคนอื่นล่ะ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราต้องการ และนี่แหละค่ะ เมื่อคุณล้มแล้ว คุณจะได้รู้ว่าใครนะคะ คุณจะเห็นภาพคนที่เข้ามาหาคุณชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะเวลาอยู่ต่อหน้ากัน คุณจะไม่รู้นิสัยเขา แต่เมื่อคุณล้มก้มต่ำมากเท่าไหร่ คุณจะได้รู้นิสัยคนคนนั้นมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ King of Wands นะคะ ธุรกิจการงานของคุณ King of Wands ถ้าคุณปรารถนาให้ลูกคุณประสบความสำเร็จ ลูกคุณก็จะประสบความสำเร็จ ตัวคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยหน้าที่ตำแหน่งการงาน สิ่งที่คุณเจอมาอุปสรรคต่างๆ คุณเตรียมรับข่าวดีในเรื่องลูกคุณ เส้นทางที่ที่คุณวางไว้เส้นทางในชีวิตคุณอนาคตคุณเห็นไหมคะ คุณวางไว้ว่าให้คุณสำเร็จและลูกคุณก็สำเร็จ คุณจะเป็นที่ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจของครอบครัวยังไม่พอลูกคุณก็จะกลับมาน่ารักอีกครั้งถ้าใครมีลูก แต่ถ้าใครไม่มีลูกนะคะ King of Swords ในที่นี้คุณจะเจอภรรยาที่ดี ธุรกิจการงานครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Knight of Wands นะคะ Knight of Wands ครั้งนี้นะคะ คุณแบกรับคุณแบกรับภาระมาหลายอย่างแล้ว Knight of Wands นี่คืออะไรคะ นี่คือตัวตนของคุณชีวิตใหม่นะคะ การงานของคุณที่คุณเคยแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่าง มันกำลังจะจบลงก้าวใหม่ในชีวิต นี่คือเลขเก้านะคะ ก้าวใหม่ในชีวิตคุณได้หลุดพ้นออกจากเรื่องการงานธุรกิจที่ทำให้คุณอ่อมคุณยม แต่การได้หลุดพ้นครั้งนี้ด้วยความมีสติของคุณด้วยความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือก้าวไม้เท้าระวังและที่สำคัญระวังคนมาก๊อปปี้งานคุณด้วยนั่นเองนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจเชื่อได้ แต่อย่างมงายและก็อย่าระแวงจนเป็นที่น่ากลัวของคนอื่นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Queen of Swords ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นนักสู้นะคะ คุณรับภาระนะคะ ในเรื่องการงานในเรื่องครอบครัว เหมือนคุณเป็นผู้นำนั่นแหละค่ะนะคะ คุณสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณเกิดมาคู่กัน กว่าจะได้ต้องบุกบันตอนชงเชง นะคะ กว่าคุณจะประสบความสำเร็จในที่เป้าหมายคุณวางไว้ คุณก็ต้องนะคะ บุกบันฟันชงเชง สู้ไปข้างหน้าเท่านั้น ถ้าคุณไม่สู้ คุณก็ไม่ได้ตำแหน่งราชินีถือดาบ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นหัวหน้างาน เป็นผู้นำที่ดี เป็น you are what idol ของลูกคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หน้าที่ตำแหน่งการงานของคุณ สิ่งที่คุณพยายาม นี่แหละค่ะความว่าดาบบางคนอาจจะดูน่ากลัวนะ แต่สำหรับเราอะเราคิดว่ามันคือตำราเรียนของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่เจออุปสรรคสิ มันจะไม่รู้สึกว่า มันจะได้ไม่ได้มี inspiration ใหม่ๆ แต่ถ้าเราราบรื่นเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตของเราก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสีสัน แต่ว่าเออล้มบ้างเราก็ได้รู้ว่าเราต้องเรียนรู้เพิ่มนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือ Queen Queen of Swords ราชินีถือดาบความสำเร็จความยิ่งใหญ่จัดเม้นคุณอธิษฐานให้คุณสำเร็จคุณจะได้หลุดพ้นแน่นอนค่ะ นี่คือความอ่อมความโยนตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณจะแก้ได้แน่นอนค่ะต่อค่ะ Two of Swords คุณมีความลังเลนะคะ ในบางครั้งคุณมีความลังเลความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้หญิง ความลังเลว่าเอ้ยตัวเองจะได้เหรอ ตัวเองมีความเก่งขนาดนั้นเหรอคะ อย่ารอให้คนอื่นมาชื่นชมคุณ คุณจงชื่นชมตัวเองในทุกครั้งทุกเวลาที่คุณอยู่กับตัวเองนะคะ ซื้อดอกไม้ให้กับตัวเองในยามเช้า ไม่จำเป็นจะต้องซื้อดอกไม้ให้ตัวเองก็ได้ ซื้อขนม ซื้อกาแฟ ซื้ออะไรที่อร่อยๆ ให้เป็นรางวัลของชีวิตในทุกๆวัน นั่นคือก็คือกำไรชีวิตของคุณแล้ว ขอให้คุณมีสุขภาพดี นี่คือกำไรชีวิตของคุณในทุกๆวัน ขอให้คุณมีลมหายใจ นี่ก็คือกำไรชีวิตของคุณแล้ว เมื่อไหร่ที่คุณอยากได้กำไรชีวิต ให้คุณมอบสิ่งที่คุณปรารถนาอะไรเล็กๆน้อยๆ อย่ามองข้าม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ หรือว่าดอกไม้ หรือว่าอะไรขอบคุณตัวเองในทุกๆเช้า แล้วสิ่งนั้นจะนำพาให้คุณหายข้อสงสัยอุปสรรคนานาประการ คุณจะได้หลุดพ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงก้าวใหม่ในชีวิตคุณไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยให้ลงมือทำธุรกิจการงาน ถ้าคุณจากไปต่างประเทศ คุณก็ไปต่างประเทศเดินเรื่องไปได้เลยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ Knight นะคะ Knight of Wands นะคะ ชีวิตการงานของคุณไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะมีการเดินทางนะคะ การเดินทางจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณจะได้โอกาสก้าวหน้าทางด้านก้าวงานแบบหนึ่ง step แบบหนึ่ง step step นี้เป็น step ที่คุณได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดของคุณแล้วนะคะ เป็น step ที่ยิ่งใหญ่ step หนึ่งนี้ไม่ใช่ step แบบเล็กๆ แต่จะเป็น step แบบผู้บริหารนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่แท้จริงของคุณ คุณจะก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จกว่าจะได้มาต้องบุกบันฟันฉงเฉงนั่นเองนะคะ นี่คือราคิงถือดาบและนี่คือราชินีถือดาบ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงภายในปีนี้ล่ะค่ะทุกคน เพราะมันขึ้น The Tower มันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วค่ะทุกคนนะคะ มันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว แต่อันนี้มันก็มีการอ่าเพราะว่าอะไรถึงมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ มันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ไลออนเกตแล้ว แล้วก็มันดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้าไปสู่ราศีกุมนะคะ กลับไปอยู่กับราหู เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองแล้ว นี่คือวันที่เก้าเดือนเก้า พลังงานของคุณถ้าคุณได้เห็นจุดนี้ จุดการเปลี่ยนแปลงอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาหาคุณแทบถล่มทลายนะคะ มี The Tower มีห้า ห้าดาบแล้วก็นะคะแปดดาบ ก็เป็นไงล่ะ ก็แค่นั้นนะคะ เรารู้แก้ไขสถานการณ์ได้ในเมื่อเรายังมีสติสัมปชัญญะมีสติปัญญาอยู่นั่นเอง และมีวิธีแก้ไข เราเรียนถูกก็ต้องเรียนแก้ และนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะคะ ราชินีถือดาบและราชาถือดาบกว่าจะได้มาบุญบารมียิ่งใหญ่มากนักนั่นเอง แม่ทัพหลายๆแม่ทัพ แม่กองหลายๆแม่กองนะคะ แม่ทัพนะคะ หลายๆแม่ทัพในพลหลายๆในพลก็ต้องการมีบารมีแบบคุณนี่แหละค่ะ ราชาถือดาบและราชาถือเหรียญและก็คิงถือไม้เท้านั่นเอง The Emperor นั่นเองนะคะ และนี่คือความสำเร็จในชีวิตคุณคู่รักของคุณก็จะมีแต่ความสุขนั่นเองวันนี้ เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ